Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now.
ไหลสวยนะครับผมท่าน ผู้ ชม
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
มา สวยๆกันเลยทีเดียว นะครับผมคนดูนะฮะ
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
บึ้มบั้มซัมเบ้กันไป นะครับผม
Here I never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
แล้วยังไงนะครับผมหกบาทนะครับผมมาดู บึ้มสวยเลยครับผมมาดู
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมมาจองเว ภาคหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็นะทุนหนึ่งร้อยอีกเช่นเคยนะครับผมท่านผู้ชม นะฮะมาดูนะครับผมจะได้กำไรสักเท่าไหร่เชียวนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะสายทุนน้อยนะฮะแค่หนึ่งร้อยบาท เขาเรียกว่ามาแบบวัดดวง <laughs> ไม่รู้ว่าดวงจะเข้าหรือเปล่า แต่ว่ามาอยู่นะ ไอ้ ร้อยแปดสิบบาทเขาดู ไว้สามตัวนะฮะท่านผู้ชม ก็มาดิครับก็ดูนะฮะสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู ก็มาดีจัดนะครับผมมาดูท่านผู้ชมท่านนะฮะ ตึงๆไปเลยดิครับผมมาดู ไหลสวยนะครับผมท่านผู้ชม มาสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูนะฮะ บึ้มบั้มซัมเบ้กันไปนะครับผม แล้วยังไงนะครับผมหกบาทนะครับผมมาดู บึ้มสวยเลยครับผมมาดู มาแล้วนะครับผมมาดูสองร้อยเจ็ดบาท โอเคครับผมยี่สิบเจ็ดบาทนะ ไหลสวยๆนะครับผมมาดูท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ มาแบบตึงๆแล้วสำหรับมาจอง สวยๆครับผมสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะฮะท่านผู้ชม มานะครับผมดูสวย สวยจัด แล้วมาสวยจัด แล้วมาสวยจัดนะครับผมดู แล้วมาสวยจัดนะครับผมดูสามร้อย โอเคครับผมสวยเลย บึ้มสวยเลยครับผม สวยๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ ห้าร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เข้าอีกแล้วหรอคนดูฮึ ตึงไปเปล่านะครับผม <laughs> อย่างจี้เลยนะครับผมดู มา แล้วยังไงครับผมโอ้โห ร้อยสามสิบบาทคนดู มาสี่ร้อยห้าสิบครับ บึ้ม โอ้หนึ่งร้อยบาท สวยครับผมคนดู ก็โอเคนะฮะก็ถือว่าได้เลยนะครับผมท่านผู้ชม ตึงๆครับแปดร้อยสี่บาทนะครับผมท่านผู้ชม มาตึงด้วยดีประเด็นนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม
快点吧，我等的花都谢了。
มาเลยครับหกสิบสามบาท มาอีกแล้วพันห้าเฮ้ยเอาดี วูหกร้อยสามสิบ เชี่ยไปสามสิบโคตรเอาโคตรดู เชี่ย ยังไหลไม่หยุดเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลิกเลยนะครับผมทุนหนึ่งร้อยนะได้ สี่พันแปดร้อย นะครับก็ถือว่าคุ้มสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.